ตอนนี้ก็จะ อาบน้ำมนต์ให้ลูกศิษย์ที่ศรัทธามา มาอาบน้ำมนต์กัน นะตอนนี้ปู่ก็จะไปอาบน้ำมนต์ให้นะ ก็ ตอนนี้ก็ศิษย์ก็มา ไลฟ์สด YouTube นะก็ขอเชิญศิษย์ติดตามด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ปู่
ครับแล้วก็อาจารย์สุชาตินะครับก็จะทำการอาบน้ำมนต์ให้กับลูกศิษย์นะครับ ก็ซึ่งรออยู่ทางด้านหลังนะครับข้างหลังเป็นห้องน้ำนะครับ
อ่าลูก นั่งเลยลูกนั่งเรียง นั่งเรียง
ก็มีทั้งศิษย์หญิงทั้งศิษย์ชายนะครับผม
นั่งหญิง นั่งนั่งหญิงมานั่งนั่งนี่ นั่งหญิงนั่งนั่งหลังนี่เอานั่งชายเดียวลูก
นะครับก็อาบ
อ่าร่างชายนั่งเลยลูก
อาบด้วยกันห้าห้าท่านนะครับ
ร่างชายนั่งนี่เลยหนึ่งคนลูกนั่งนี่ก่อนนั่งกินนี้กินนี้ อ่าร่างหญิงอยู่หลังนี้อ่าร่างชายนั่งไปเลย นั่งหญิงจะนั่งถูกลูกเออมาอ่าลูก ลูกลูกถอยหลังมาหน่อย ลูกถอยหลังมาหน่อยแล้วถอยมาติดนี่ติดนี่ยางอ่าลูกนั่งนั่น
นี่ครับตอนนี้ ปู่กำลังจัดระเบียบ ให้ผู้ชายนั่งด้านหน้าครับผู้หญิงนั่งด้านหลังนะครับ
อ่าร่างหญิงมานั่งนี่นั่งนี่ยืดขานี่ อ่าแล้วไม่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 นั่งนั่งตรงนี้นั่งเออคนละแถว อ่ายืดขาไปนู่น
นะครับปู่ก็ให้ผู้หญิงนั่งอยู่แถวหลังนะครับ
ลูกนั่งนี่ยืดขาไปนู่นเออ เออนั่งขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมา ขึ้นมานี่ไม่ใช่ถอยหลังนี่ขึ้นมานี่ อ่าลูก เออลูกขยับไป ลูกเนี่ยเออลูกเข้ามา เข้ามาเข้ามาหน่อย อ่าลูกไม่ต้องขยับไปเยอะแล้วเออเอาละลูกลูกขึ้นมานิดนึงเข้าไปริมหน่อยเออเอาละตั้งจิตนะลูก ตั้งจิตอธิษฐานตามที่เราปรารถนานะลูกสิ่งไม่ดีขอให้กลับกลายเป็นดีนะลูกนะตั้งจิตนะ พุทธคุณอยู่ที่ใจเรา นะโมทายะยะถาพุทโมนะอาสังสุโลปุสะพุทธะทีมสังอังคุอาปามาติปะสังมิทาปุเปปะนะมานะอะนอกรณกะกอองอะนะอะกะอังอุมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังสุนะอะมะอิมะอะกะทาอุอะกะอะมะอิกะอิมะสะนะโมทายะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุอิติโสภะคะวะสิบนิ้วข้าเจ้ายกขึ้นวางเหนือวางคิ้วจะขอถวายต่างทูปและเตียงทองจักขุข้าเจ้าทุกท้องอวัยวะจะขอถวายต่างประเทศแก้วแทนดอกปทุมชาติข้าพเจ้าจะขอบูชาฝ่าพระพุทธบาทอันงามบนองค์องค์จักร้อยแปดประการพระพุทธองค์ทรงญาณเห็นด้วยแรงใจพระเจ้าสั่งไว้ให้ภาวนาทุกขังอนิจจังอนัตตาพุทโธพุทธังตั้งใจภาวนาทุกภัยที่มีมาแก้ได้ทุกประการองค์กาโลเกวราจะมิตกามิตุโตวชิราธรรมเตโชหะพลังสัตตาวุธังวิตโลปังทุลังติสวาสุเยนติวิธิลิธิลิธิมะอิกาวิติอิกาวิติอรหะโตภูโตคัทธะโอกาทาหิ นะโมเมสัพพพุทธานังมหาจเทวตาสุริโยจันทาภูมิโมพุทโธคลุตงสโกปโมจะติโสโลปลาหูจะปะเกตจักสัพพลาภาภวันตุเตพระพุทโธวธรรมโมสังโฆจาติเตเทตังอตันตตยังเตตัสสะนุภาวินาสัพพทุกขวินาศสันติสัพพยาวินาศสันติสัพพโลคาวินาศสันติสัพพเคราะห์เสนียดจังไรวินาศสันติสัพพเคราะห์วันสัพพเคราะห์เดือนสัพพเคราะห์ปีวินาศสันตุสัพพโสติภวันตุเตพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ สิ่งไม่ดีนะกลับกลายเป็นดีนะพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ เป็นดีแล้วนะด้วยคาถาของพระเจ้านะสิ่งไม่ดีกลับกลายเป็นดีแล้วนะเอาลงมา พุทธังปัจจิธิธัมมังปัจจิธิสังฆังปัจจิปัจจิธินโมทายะนะมะพะทะลงมาเปิดด้วยพระพุทโธเปิดด้วยพระธัมโมเปิดด้วยสังโฆเปิดด้วยนโมทายะเอาลงมาให้แรง ลงมา เออลงมาอีกคนจำไม่อยู่พุทธังปัจจิธิเอาลงมา ลงมาเปิดด้วยพระพุทโธเปิดด้วยพระธัมโมเปิดด้วยพระสังโฆเปิดด้วยนโมทายะ เอาลงมาให้แรงอีกลงมา ลงมาให้แรงเออลงมา เอาลงมาพุทธังปัจจิธิธัมมังปัจจิธิ เอหิกตังยังกายโยทิสาปาโมขังเอหิพุทธานุภาเวนะเอหิพุทธายะธัมมายะ สังฆายะธาตโกติเทวานังพมตาเทวตาเอหิเอหิเอาลงมาให้แรง เอาลงมา ลงมา เอาลงมา เออเอาลงมารับพรนะเอาลงมาให้เต็ม มาอยู่ล่างนานแล้วนะมาคำมาตุนนะเอาลงมาไม่ต้องปิดบังนะมาสร้างบารมีนะช่วยล่างนะเอาลงมา เปิดด้วยพระพุทโธเปิดด้วยธัมโมเปิดสังโฆเปิดด้วยนโมทายะพุทธายะธัมมายะสังฆายะตตโกติเทวานังภุมตาเทวตาเอาลงมาเออรับพรนะรับพร รับพรนะ องค์ตาตินทุนาทังอุปนังพมมาทาบดีนามังอธิกเปตัวโตปัญจปทุมังทิตวานโมทายะวันทนังสีโลเมพุทธเทวันจะนราเตพมเทวตา อ่าลูกนะพุทธังพระรักษาธัมมังพระรักษา สังฆังพระรักษา พระรักษาแล้วนะลูกพระรักษาพุทธายะธัมมายะสังฆายะตตโกติเทวานังพมตาเทวตารักษานะ พระรักษาเทพรักษาเป็นดีแล้วนะเป็นดีแล้ว ลงนะช่วยล่างนะลูกช่วยล่างนะละครนะละคร ละคร เมตัญญสัพพโลกัสมิงสัพภาวะสัมภาเยปริมาณังอุทังอโทจติริยังยาสัมภาทังอเวรังอสัปปตังวิรันสินโนตัทธวิคัตมิโทเอตังจึงพมังเมตังหารังธรรมสิลวาทัตเนนะสัมปันโนกาเมสุนิเพทังนาตะสัพพเสยังปุนาเรติติสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะอ้าวลูกดีแล้วนะอ้าวลูกช่วยล่างนะอ้าวช่วยล่าง อ้าวดีละลูก อ้าวลูกดีแล้วนะเป็นดีแล้วนะอ้าวลูกเนี่ยละลูกเป็น เป็นดีแล้วนะเป็นดีแล้วลูก อ่าเป็นดีแล้วลูก อ่า
ครับตอนนี้ก็อาจารย์สุชาตินะครับ ก็อาบน้ำมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
พุทธคุณเนี่ยมีจริงนะอย่างที่เห็นนะไหมลูก ก็ปรากฏให้เห็นนะก็ลงมาประทับร่างพระเจ้าก็บอกวิญญาณมีจริงเทพมีจริงพรหมมีจริง นะพุทธคุณมีจริงถ้ามีไม่จริงแล้วทำไมมีประวัติ นะประวัติอาจารย์ดังๆเยอะแยะนะ ทุกวันนี้ก็พระ สำเร็จเป็นพระอริยะมากมาย นะกระดูกเป็นพระธาตุนะอย่างหลวงตาบัว ก็เป็นพระธาตุเจ็ดสีเลย นะหลวงปู่มั่นก็เป็นแก้ว นะฉะนั้น แม้แต่กรมหลวงชุมพรก็ยังสักทั้งตัว ฉะนั้นพุทธคุณเนี่ยมีจริงถ้ามีไม่จริงแล้ว ใครกล้าไปสักให้กรมหลวงชุมพรล่ะ นะฉะนั้นให้ลูกๆมาพิจารณาศึกษา ขอให้เราศึกษาจริงเชื่อมั่นจริงก็จะรู้กับตัวเองตามที่พระเจ้าได้ก่อนนิพพาน นะท่านก็ได้สอนไว้แล้วว่า พระสงฆ์ทั้งหลายถ้า ท่านนิพพานไปแล้ว ขอให้ ปฏิบัติตามแล้วก็ให้เชื่อมั่นทุกอย่างก็จะรู้กับตัวเอง นะ พระพุทธองค์ก่อนจะนิพพานท่านก็สอนไว้แบบนี้แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็ได้ถือแนวนี้มาปฏิบัติจน รู้แจ้งนะก็เรียกว่ารู้ขึ้นมาตามที่รู้ก็มาสอน นะมาเล่าแล้วก็มาสอนกัน นะจนลูกศิษย์ เดี๋ยวนี้เป็นอาจารย์โด่งดังไปทั่วประเทศไทย อย่างเมืองจีนนี้ ฮ่องกงสิงคโปร์ มาเลเซียแล้วก็อเมริกา นะลูกศิษย์ก็ได้เรียนวิชาจากปู่ไป ไปสักทั่วอย่างที่ปู่ได้บอกไว้แล้วเนี่ย นะพุทธคุณเรามีจริงแล้วก็มีประวัติตั้งแต่กรุงสุโขทัยศึกบังระจันแม่จันหนวดเขี้ยวนี่แล้วก็แม่โมศรีสุริโยไทยล้วนแต่มีประวัติเรื่อง พุทธคุณทั้งนั้นเลย นะฉะนั้นแล้วก็มายุคกรมหลวงชุมพรท่านก็สักทั้งตัว นะฉะนั้น วันนี้ปู่ก็จะมา แนะนำเรื่องพุทธคุณ นะแล้วก็จะมาเผยแพร่ นะ ว่าพุทธคุณมีจริง แล้วก็วิญญาณมีจริงเทพมีจริงพรหมมีจริงก็จะมาแนะนำแล้วก็จะมาบอกเล่า นะให้ ให้พิสูจน์ ที่ปู่ได้ ได้สำเร็จรู้แจ้งมาก็จะมาสอนกันไปสอนโดยที่อาจารย์ได้ ได้ได้ บำเพ็ญมารู้มาก็จะมาสอนกัน นะวันนี้เอาแค่นี้ก่อน